ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ไม่มี 7 ข้อนี้ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นี้คนที่ไม่มี 7 ข้อแบบในคลิปนี้ครับก็จะรับเงินไปเลยครับ 1,000 บาท มาดูกันเป็นคุณคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนคนในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงของคุณหรือเปล่า มาดูเลยครับ เริ่มต้นที่ข้อที่1ครับที่คุณต้องไม่มีถึงจะได้เงินก็คือหากคุณอายุต่ำกว่า 60 ปีเนี่ย หากแสดงว่าคุณเนี่ยมีข้อนี้ครับก็คืออายุยังไม่ถึง 60 ปีครับอาจจะอายุ 30 ปี 40 50 หรือแม้กระทั่ง 20 ปี คุณยังไม่ถึง 60 ครับแสดงว่าต่ำกว่า 60 ปีคุณมีข้อนี้คุณจะไม่ได้เงินคุณต้องไม่มีข้อนี้แสดงว่าคุณจะต้องมีอายุ 60 ปีในปัจจุบันตอนนี้ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้รับเงินหาก 59 ปีก็จะยังไม่ได้เหมือนกันนะครับจะต้องอายุ 60 ปีเท่านั้นครับดังนั้นครับอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ได้เงินครับข้อแรกไม่มีสบายๆใช่ไหมก็คือข้อที่1ครับ ต่อไปไปต่อที่คุณต้องไม่มีเพื่อได้เงิน 1,000 บาทครับข้อที่2ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ มีการเปิดลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ อยู่ แต่คุณจะต้องไปลงทะเบียนดังนั้นเนี่ยหากว่าคุณมีข้อนี้คือไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเบี้ยผู้สูงอายุคือโครงการอะไร แล้วคุณก็ไม่เคยไปลงทะเบียนด้วย หากคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ปัญหาจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าคุณจะไม่ได้เงินในโครงการนี้ ดังนั้นคุณจะต้อง ทำการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อย ไปลงทะเบียนส่งเอกสารต่างๆเตรียมทุกๆอย่างให้ครบนะครับ คุณเตรียมอะไรให้ครบถ้วนกระบวนความให้หมดทุกๆอย่างเลยว่าเอกสารที่คุณต้องมีเอกสารอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรแบบไหนยังไงนะครับเตรียมเข้าไปให้ครบทุกอย่าง นะแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วเอกสารที่ต้องเตรียมบ้างล่ะผมได้จะทำเอาไว้ในคลิปวิธีการลงทะเบียนแล้วนะครับคุณสามารถไปดูวิธีการลงทะเบียนผมจะใส่วิธีการลงทะเบียนต่างๆเนี่ยเอาไว้ที่ท้ายวิดีโอนี้นะครับคุณสามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะหรือคุณจะพิมพ์มาได้ว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้ครับเพราะไม่งั้นเนี่ย หากคุณมีข้อนี้ครับก็จะไม่ได้เงินคือ ไม่เคยลงทะเบียนนะไม่ผ่านลงทะเบียนคุณจะต้องไม่มีข้อนี้ก็คือเคยลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วและผลลงทะเบียนคุณผ่านเอกสารทุกอย่างส่งครบหมดทุกอย่างถึงจะได้รับเงินนี่คือข้อที่2ครับ ไปต่อครับข้อที่3ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับหากคุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยก็จะส่งผล โดยตรงถึงคุณเลยครับหากคุณไม่เคยรับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้ ก็จะทำให้คุณไม่ได้ต่อเนื่องด้วยในเดือนธันวาคมนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงถึงกัน แต่ก็จะมีกรณีหนึ่งกรณีที่คุณอาจจะเพิ่งอายุ 59 ปีในเดือนพฤศจิกาคุณอาจจะได้เงินในเดือนธันวาอันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าคุณกลุ่มคนใหม่เพิ่งอายุ 60 ปีนะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้60ปีนะ แต่หากว่าคุณเป็นไปตามตรงนี้ก็คือ ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเลย นะ คุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้รับเงินแต่ถ้าไม่มีข้อนี้รับเงินได้ครับนี่ข้อที่3ข้อที่4ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับทำให้เงินเนี่ยโอนไม่ได้ ข้อนี้อาจจะมองดูว่ามันเรื่องเล็กนะครับแต่มันไม่เล็กเลยเพราะว่าการที่คุณเอาบัญชีธนาคารใดไปไว้รับเงินตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุบัญชีธนาคารนั้นคุณจะต้องเก็บ เอาไว้แล้วก็อย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่งคืออย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปปิดบัญชีมันปล่อยเขาเอาไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าบัญชีเนี่ยจะเป็นบัญชีที่คุณรับทรัพย์รับเงินทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือน ในส่วนของโครงการทุกๆโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับแนะนำว่าให้ใช้บัญชีเดียวไปเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบใช้หลากบัญชี มันอยากจะแยกระบบไงแต่ผมแนะนำว่าให้คือคุณดูยอดเงินก็รู้แล้วแต่ละโครงการเนี่ยเขาจะมีบอกยอดเงินนะครับ ว่าคุณจะได้ในเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยคุณใช้บัญชีเดียวไปเลยครับแล้วให้มันรับเงินยาวๆ ถ้าหากว่าเป็นตามนี้มีข้อนี้บัญชีปิดใช้งานไปจะไม่ได้รับเงินบัญชีคุณต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับถึงจะได้รับเงินได้ดังนั้นข้อสำคัญข้อนี้ครับ คุณจะต้องเช็คครับว่าบัญชีคุณเนี่ยมีการปิดใช้งานหรือเปล่า ถ้าหากว่าบัญชีคุณเปิดใช้งานอยู่แสดงว่าไม่มีข้อนี้ ก็ได้รับเงินครับเพราะว่าเมื่อคุณเปิดใช้งานบัญชีเงินจะ โอนเข้าให้คุณได้นั่นเองนี่คือข้อที่4ครับ ไปต่อเนื่องครับข้อที่5ครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่ครับกรณีผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ เสียชีวิตไปเงินของเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็จะถูกตัดไปด้วย เว้นเสียแต่ว่านะมีข้อเขาเรียกว่ามีข้อยกเว้นนะครับถ้าเสียชีวิต กรณีที่ได้เงินอันนี้วันที่9ธันวาใช่ไหมถ้าเสียชีวิตในระหว่าง 1-8 ธันวาก่อนที่จะถึง วันโอนเงินเนี่ย จะได้รับ โดยต้องทำเรื่องนะครับมีพยานรับรองอย่างน้อย2คนนะครับมีใบมรณบัตร สามารถทำเรื่องขอรับเงินในเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายได้ นะครับ ก็จะสามารถรับเงินในเดือนธันวาคมได้ โดยการได้รับเงินในเดือนธันวาคมเนี่ยก็รูปแบบการรับเงินนะครับ ก็จะต้องมีพยานรับรองอย่างน้อย2คนนะครับแล้วก็ ไปแจ้งเรื่องนะครับแล้วก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชีเงินฝากในนามผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้ในอายุ ที่เสียชีวิตเลยนะครับเสียชีวิตที่อายุ111ปีสมมุติก็จะได้ 1,000 บาท นะครับนี่คือข้อที่5ครับถ้ามีข้อนี้ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีชีวิตอยู่คือต้องมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันและยังคงแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนานหลายปี5ปี10ปีเพราะอย่างนี้อายุเขามีการพูดถึงครับว่าอยากให้ทุกท่านนะครับทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศเนี่ย ทั่วโลกเราเนี่ยอยู่กันอายุ120ปีอย่างต่ำนะครับอันนี้ก็เปิดถ้าเกิด60ก็เพิ่งเริ่มต้นหรือว่า70ก็เพิ่งเริ่มต้น80แม้กระทั่ง 90 ปีก็ยังเพิ่งเริ่มต้นเพราะยังไม่ถึงอายุ120 ปีที่เขาตั้งเป้าจะอยู่กันนะครับแล้วก็อายุ120 ปีเนี่ยก็ตั้งเป้าด้วยว่าทั่วโลกเขาจะทำให้ทุกคนหน้าเด็กด้วยนะครับหน้าเด็กเหมือนอายุ10กว่าขวบ10 18 20อันนี้วัยรุ่นต้นๆนะครับวัยรุ่นปลายๆอะไรเงี้ยนะ25ประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่อันนี้เราพูดถึงเมืองไทยกันก่อนนะครับถ้าหากว่าในโครงการนี้เนี่ยผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุหากไม่มีชีวิตอยู่ครับไม่ได้เงินนะต้องไม่มีข้อนี้นะครับถึงจะได้รับเงิน ข้อ5ไปต่อข้อที่6ครับ อายุต่ำกว่า90ปีครับจะยังไม่ได้ 1,000 บาทครับเพราะจำนวนเงินที่ได้ได้ตามขั้นบันไดได้เงินตามอายุหากคุณมีข้อนี้อายุคุณตอนนี้คุณเท่าไหร่ครับอายุ60ปีหรือเปล่า70ปีไหมหรือ80ปีหรือว่า90ปีหากว่าอายุ60 70 80แม้กระทั่ง89เนี่ยแสดงว่าต่ำกว่า90ปี คุณจะไม่ได้ 1,000 บาท เพราะจำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดนั้นต้องไม่มีข้อนี้ครับต้องอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้ 1,000 บาทดังตัวอย่างของการได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุแบบนี้ครับมีการกำหนดไหมว่าคนที่ได้ 1,000 บาทเนี่ยคือคนที่อายุ90 ปีขึ้นไปถึงจะได้ 1,000 บาท คนที่ได้800จะต้องมีอายุ 80-89 ปีคนที่ได้700จะต้องมีอายุ 70-79 ปีคนที่ได้600จะต้องมีอายุ 60-69 ปี ถ้าสังเกตได้ว่าเมื่ออายุ60 ปีเนี่ยก็จะ เริ่มต้นครับจะได้แต่จะไม่ได้ 1,000 นะครับคุณต้องเข้าใจมันเป็นเรทแบบนี้ส่วน 1,000 ถ้วนหน้าอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกัน มาดูตัวอย่างการได้รับเงินกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับถ้าอายุ60 ปีเนี่ย600 บาท 60 ปีไหม66 ปีได้600 บาท70 ปีเนี่ยได้700 บาทเพราะ70แล้ว77 ปีได้700 บาทอายุไม่ถึง80 79ยังได้700อยู่นะครับพอ80 81เนี่ยก็จะได้800 บาททันทีเนี่ย88ได้800 90ขึ้นไปเนี่ย92เนี่ยได้ 1,000 ได้ไหม98ได้ 1,000 นะครับ104เนี่ย 1,000 เกินกว่านี้ก็ 1,000 1,000 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็เป็นไปตามนี้ดังนั้นต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้เงิน 1,000 บาทก็คือต้องอายุ90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ต่อครับข้อที่7ครับหากในวันที่เงินเข้าคือวันที่9ธันวาคม2568เนี่ยคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทครับ คุณต้องยอมรับความจริงและยอมรับ ข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็นเพราะว่าอายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาทหากคุณเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือเป็นผู้สูงอายุเองนะครับณตอนนี้ถ้าหากว่าเงินเข้าคุณเนี่ยไม่ถึง 1,000 แสดงว่าคุณอายุยังไม่ถึง 90 คุณอาจจะต้องไปดูข้อที่ 6 เมื่อกี้นะครับย้อนไปดูว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณจะได้เรทตามเท่านั้น นะอย่างเช่นอายุ 70ก็ 700 ใช่ไหม60 600 นะครับ นะ80เนี่ยก็ 800 พอ 90 ปีขึ้นไปก็ได้ 1,000 นั้นครับหากคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาท เป็นเพราะสาเหตุที่ผมบอกเลย อายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้คุณก็ต้องเข้าใจ นะข้อที่ 7 ครับ เมื่อเป็นไปตามทั้ง 7 ข้อนี้ก็คือไม่มีทั้ง 7 ข้อในคลิปนี้ครับคุณจะได้รับเงิน ในธันวาคมในวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 ครับเงินจะทำการโอนให้คุณครับเข้าสู่ในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้ตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับพอเงินเข้าแล้วเนี่ยคุณสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยในวันนั้นนะนี่คือที่ข้อมูลที่มาฝากกันส่วนผู้สูงอายุครับในเดือนธันวายังมีเงินอีกมากมายครับ 8,700 กว่าคุณสามารถไปเก็บรวบรวมลงทะเบียนโครงการอื่นเพิ่มได้นะหากคุณผ่านเงื่อนไขคุณสมบัติโครงการก็ไปดูในคลิปนั้นเพื่อไม่พลาดโอกาส ไปดูได้เลยครับหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้ไปดูต่อเลยครับ